วันนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไป ตัดทุเรียนกันในสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาลูกชายไปด้วย เอาลูกชายมานี่มา มานี่ที่พ่อมาเร็ว
ลูกเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุเรียนจะได้กี่กิโลนะครับ
สวัสดีครับ EP นี้เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะไปตัดทุเรียนครับ
โอเคครับ วันนี้นานาเข้ามาตัดทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะลงด้วยนะครับ
โอเค
นี่ผมใส่ชุดเท่ไหมครับ
โอเค งั้นไปดูกันเลย <laughs> แล้วพี่นาวาไม่ชวนผู้ชมไปดูอ่ะ เอามาก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวพี่ว่าจะพาไปดูทุเรียนนะครับ
โอเคครับ ลงทางนี้สิครับ
ก็ว่าไป
สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยกับช่อง Jaiyen Channel นะครับ ตอนนี้พี่นาวานะครับพาลุงๆนานาก็มาตัดทุเรียน จะขายทุเรียนในรอบแรกนะครับ
ใช่
มีกี่ลูกครับพี่วา เยอะไหมครับ
มีเยอะมากติดพันเลย
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาคอยดูว่าวันนี้ที่ทุเรียนตัดได้เนี่ย จะได้กี่กิโลนะครับ
มีมดด้วย
โอเค เดี๋ยวมาคอยชมกันครับ
ระวังต้นไม้หักนะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการรับทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดแล้วนะครับ โอ้ฝีมือมาก เดี๋ยวจะลงไปใกล้ๆอีกนิดนะครับ แต่ไม่ใกล้มากเดี๋ยวโดนทุเรียนนะครับ
วันนี้นะครับพี่วาตัดไปหนึ่งต้นแล้วแต่ไปถ่ายคลิปพี่วาด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้ไปอีกหนึ่งต้นใช่ไหมครับลูก ไหน เอาหนึ่งต้นแล้วใช่ไหมครับเอาพี่วาพาไปดูทุเรียนอ่ะ โอ้ ลูกใหญ่มากดูเรียน
ดูเรียน
โอเค
เดี๋ยวไป
ทุเรียนไม่ตามไว้กัน
ดูเรียน
ไม่
นี่เจ้าของสวนครับป้าแก้วครับ
นี่เจ้าของสวนตัวจริง
ไปที่แม่ไปลูกไป วันนี้ภาวนาว่าอย่าให้ฝนมันตกนะครับ ตอนนี้กำลังมืดอยู่ ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกยังเหลืออีกหลายต้นอยู่
ถ่าย
เอาเรียก น้ำเปื้อนหน้าบ้าน ถึงหน้าว่ากัดเนี่ย ตอนที่ว่าตำราต่อป้ามันต้องดัง ถ้าตำราพุ่มมดเลย ไอ้โอ้นี่ถ้าแต่แบบนี้เราพ้นปัก เรียนนี่มันต้องกดดันเลย เรียนแบบนี้ต้องใจฝีมือ
ตัดไปก็คือโอ๊ตนี่นะครับกัน
ถ้าไม่ใจฝีมือนี่มันจบอยู่ไร ไม่มีใครอ่านตัดมัน
เอามึงหนังข้างโก
มาดูผู้จัดการครับผู้จัดการผู้จัดการครับผู้จัดการทำไมนั่งตากแดดอะครับ
เพราะว่าพี่ว่า
ทำไมถึงผู้จัดการนั่งตากแดดครับ
ไม่ได้ลงห้วย
ไม่ได้ลงห้วย
ตรงนี้
อ๋อให้ลุงก็ตัดทุเรียนก่อนลูกแล้วค่อยลงไปเล่นโอเคนะ
เอา ครับพูด เอา วางนี่ก่อน เอารับ หยิบได้ไว้ตะกี้นี่
ของพี่ค่ะนี่ให้พี่
ไม่กับเดี๋ยว
ไม่
ท่านผู้ชมครับ ปี2ปี3ปีนะครับตั้งแต่มีสวนเนี่ยไอคนเสื้อแดงนี่ไม่เคยลงมาเลยครับแต่ตอนนี้พอเขาตัดทุเรียนนะครับรู้สึกว่ากิโลหลายตังค์เนี่ยเพิ่งเห็นหน้าครับมองครับไอ้ยายคนนี้เลยครับยายคนนี้เลยนะครับ นี่แหละแม่นาวาครับ ไม่เคยเห็นเลยครับเพิ่งมาเห็นเอาตอนที่เขาตัดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามานับลูกทุเรียนกันว่าจะได้กี่ลูกนะครับจะได้กี่กิโล อันนี้เนื้อทุเรียนนะครับ
ใช่ครับ
นี่เนื้อทุเรียนของรถวันนี้นะครับ
อยากกินอ่ะ
อยากกินอ่ะ
หิวครับ
หิวครับ
พอเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแต่ว่า
เอาแล้วทุเรียนตัดหมดหรือยังครับ
ใจหมดแล้วครับ
ยังไม่หมดที่แวะกินข้าวกันก่อน
กินข้าวก่อน
อันนี้ เตรียมทำบัญชีอะไร <laughs> เตรียมทำบัญชี ไหนเจ้าของมาดิเจ้าของมาดิ มาเด้อ เอาไปดูทุเรียนตะกร้านู้นลูกไปนี่3ตะกร้านี่ดูแล้วไป เอาไปดูตรงนู้นไป มาที่พ่อ
ใส่ตีนนั้นยัง
เสร็จแล้วครับ พี่วาครับมาดูทุเรียนพันธุ์ของพี่วาครับไอ้นี่พันธุ์กระแสสินครับ ไหนทุเรียนพี่วาอยู่ไหนครับพันธุ์กระแสสินลูกไหนครับหยิบขึ้นมาครับโอ้ยหนักมากหนักมาก ไหนครับ ว้า
ดู
ว
หน่อยว่ากี่โล
กิโลครับ โอ้ย1 กรัมครับ100 กรัม
ไป
โอเคครับวันนี้สรุปว่าตัดเรียนรอบแรกนะครับชุดแรก ได้ไป ประมาณ 200-300 โลนะครับ กิโลนะแม่กิโลนะ200เท่าไหร่นะ245 กิโลนะครับ นะครับก็คิดเป็นเงินประมาณนัก 2-3 หมื่น นะครับนี่รอบแรกเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้อีกครั้งนะครับโอเค EP นี้ก็นะครับขายทุเรียนก่อนครับสวัสดีครับ